สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุลมสำหรับหัวข้อ สิ้นปี 67 ใครจะอยู่ใครจะไปนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาเช็คพลังงานกันดูซิว่าช่วงนั้นนะช่วงสิ้นปี 2567 เนี่ย เอ๊ะจะมีใครบ้างนะที่ยังอยู่ในชีวิตคุณ แล้วใครที่ดูมีโอกาสจะออกไปจากชีวิตคุณนะคะ โดยที่เป็นดวงความรักนะทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเช็คพลังงานจากพลังงานหลักด้วยนะคะ หลังจากที่กดเข้ามาดูแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าพลังงานหลักเราตรงกันนะสามารถดูต่อได้เลยแปลว่าพลังงานเราซิงก์กันนะคะ แต่ว่ามันเป็น random แน่นอนมันเป็นแบบสุ่ม มันไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ พลังงานสลับข้างกันได้ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะออมก็อยากจะให้ดูเป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้นน่าจะดีที่สุดนะคะ 3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอ อยากกดเข้ามาดูได้เลยนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเราเช็คพลังงานหลักอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยววันที่ 7 ธันวาคม 2567 จะมีบูชาเทียนนะคะ เทียนณเมตตานะคะ เทียนณเมตตาเนี่ยพุทธคุณก็คือเสริมเสน่ห์เมตตานะคะ ผู้ใหญ่รักใคร่เทวดาเอ็นดู มีเสน่ห์ต่อเพศเดียวกันและเพศตรงข้ามด้วยนะคะเจรจาค้าขายคล่องขึ้นอะไรประเภทนี้นะ เพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะก็สามารถที่จะติดต่อหลังไมค์ได้เลย เพราะว่าต้องทำล่วงหน้าเท่านั้น เพราะว่าเป็นเทียน handmade นะคะ เทียน handmade นี่จุดแล้วก็ทำโดยอาจารย์เขมนะคะไม่ใช่ออมเนาะนะใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็ลองสอบถามหลังไมค์ได้นะคะ สามารถที่จะ add ไลน์นะคะเพื่อสอบถามเพิ่มเติมได้เนาะเทียนณเมตตาจุด 7 ธันวาคมนะคะ 2524 นะคะ เรียกปีคศหรืออะไรได้หมดนะอ่ะส่วนใครนะคะที่สนใจอยากที่จะ อุดหนุนผลิตภัณฑ์สายมูนะคะ ก็ลองกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ ก็จะมีลิงก์ให้กดเข้าไปเนาะเผื่อไปเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์สายมูของออม แล้วก็อยากจะอุดหนุนยังไงก็ได้เลยนะคะ ลองดูนะคะ ส่วนใครที่ไม่ชอบผลิตภัณฑ์สายมูไม่อยากดูดวงนะคะ ดูดวง add ไลน์สอบถามคิวได้นะใต้คลิปนะแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบแนวนี้นะคะ สามารถช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์นะหรืออะไรก็ได้นะที่เป็นประโยชน์ต่อช่องเนาะ นะฝากกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณให้กันด้วยก็ได้เช่นกันนะ เอาละทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คหน่อยว่า พลังงานหลักชาวธาตุลมที่กดเข้ามาดูคลิปนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ สิ้นปี 67 นะใครจะอยู่ใครจะไปนะคะ ขอพลังงานหลักชาวธาตุลมที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ โอ้ Ten of Cups นะคะ บางคนในที่นี้มีแฟนแล้วนะคะ มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วนะคะ อยู่กับสามีภรรยา มีแฟน นะคะ มี commitment แล้วนะคะ หรือตัวชาวธาตุลมเนี่ยอยู่ในภาวะของการที่ได้รับการยอมรับในแวดวงสังคม ทำมาค้าขายก็กำลังอู้ฟู่กำลังดีนะคะ ในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะ10ถ้วย นะ แล้วก็ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าตัวคุณเองอาจจะสนิทกับใครมากๆนะหรือมีความผูกพันกับใครบางคนอย่างมากๆเลยนะคะ ใต้สำรับ The Moon แต่ว่ามันอาจจะยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้มันยังคลุมเครือนะมีไพ่ชาวมีนขึ้นมานะคะ ก็แสดงว่าโดดเด่นชาวธาตุน้ำเนาะกรกฎมีนพิจิกนะคะThe Moon เนี่ยเอาว่าตัวคุณเองมีเรื่องให้ต้องกังวลอยู่นะ เป็นเรื่องที่กังวลเกี่ยวกับ ครอบครัวนะคะ เนี่ยแหละก็กังวลเกี่ยวกับแฟนเราสามีภรรยาเรากังวลเกี่ยวกับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องนะคะ ธุรกิจที่เรามีนะคะ หรือกังวลว่าเราจะได้รับการโปรโมทเราจะได้รับการสนับสนุนนะคะ เราจะขายของดีไหมนะคะ ก็ได้นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยบางคนอยู่ในสถานะแบบ เขาเรียกว่า feel แฟนแต่ไม่ชัดเจนนะ ความสัมพันธ์ดูแล้วไม่แน่ใจว่ามันคือสถานะอะไร แต่ดันโอ้ผูกพันสนิทชิดเชื้อการดู feel แฟนมากๆนะคะ เนาะก็เลยอาจจะมีความกังวลอะไร แล้วก็ตัวคุณเองอยู่ในจุดที่อาจจะ sense ดีด้วยนะคะ The Moon นะคะ sense ดี แต่มันติดความกังวลความนอยอะนะคะ มันเป็นภาวะความกังวลใจอยู่ลึกๆนะคะ อันนี้จะเป็นพลังงานหลักของชาวธาตุลมที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ถ้ามันใช่สัก 60% นะไปต่อได้เลยนะคะ เอ้ยบางคนมันเป็นคำว่ากลิ่นแปลกๆ คุณรู้สึกได้เลยว่าสถานการณ์ที่คุณเผชิญชีวิตของคุณหรืออะไรสักอย่างหนึ่งคุณรู้สึกได้เลย เอ๊ะ กลิ่นตุตุกลิ่นแปลกๆตำแหน่ง มันยังไงนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาล่ะ เราจะไม่มีพลังงานหลักของคู่กรณีนะคะ เพราะว่าคำถามคือใครจะอยู่ใครจะไปนะคะ เอาล่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ใครจะอยู่ ใครจะไปสิ้นปี 2567 ใครจะอยู่ใครจะไปค่ะ The Death นะคะ ชาวพิจิก Six of Cups Knight of Swords มีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะAce of Wands Seven of Pentacles นะคะใต้สำรับ Six of Swords สิ้นปี 67 ชาวธาตุลมใครจะอยู่ใครจะไป ออมว่า พลังงานมันดู move on เป็นวงกลมมากกว่า นะคะ ดูแล้วมันไม่ถึงขั้นว่าจะอยู่จะไปอะไรขนาดนั้นนะ แต่มีบ้างอะบางทีมันหงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวง นะคะ มันมีการตีจากกันไปด้วยอารมณ์นะคะ ฝั่งคุณก็ได้ฝั่งเขาก็ได้แต่สุดท้ายก็วนเวียนอะกลับมาทักกันใหม่อยู่ดีอะ เพราะว่าอะไรมันมีพลังงานในเชิงยังอยากที่จะรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะ แล้วก็ Six of Swords เนี่ยบ่งบอกว่าอารมณ์เหมือนกับ มันลงเรือลำเดียวกันไหม มันมีภาระหน้าที่อะไรสักอย่างไหม นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว คนที่จะไปจากชาวธาตุลม หรือการที่คุณจะไปจากใครสักคนหนึ่งอะออมมองว่ามันไม่ใช่เป็นการปล่อยอย่างจริงจัง เขาก็ไม่ได้ปล่อยคุณจริง หรือคุณไม่ได้ปล่อยเขาจริงก็ได้นะคะ แม้ว่าจะมีพลังงานใหม่คนใหม่ๆเข้ามา เช่นฝั่งคุณมีหรือฝั่งเขามีอะไรเงี้ย ดูแล้วมันก็ยังจะแบบมันก็ ดูดูกันอยู่ ดูดูกันไปก่อนอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็โดดเด่นนะสิ้นปี 2567 เนี่ยออมว่ามีโอกาสด้วยซ้ำไปว่าคนเก่าๆในอดีตเนี่ยที่เป็นแฟนเก่าคนรักเก่ามิตรภาพเก่าๆที่อาจจะเลิกกันไปนานแล้วนะ The Death เนี่ย นะคะ เลิกกันไปนานแล้ว หรือว่า เป็นเพื่อนสนิท นะคะที่สนิทกันมานานแล้วก็ได้คนเก่าๆในอดีตอะตกคำนี้นะมิตรภาพเก่าๆในอดีตคนเก่าๆในอดีตนะคะมีโอกาสนะคะที่อาจจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งเป็นไปได้ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นไปได้ค่ะว่าสิ้นปี 2567 ชาวธาตุลมใครจะอยู่ใครจะไป คนที่จะมีคนเข้ามาใหม่ เป็นใครบางคนในอดีตของคุณ นะคะ มีการเข้ามา ด้วยเรื่องงานนำพามาด้วยเรื่องเซ็กส์นำพามาหรือว่า มีการทักทายพูดคุยแล้วก็อาจจะ ดูดูกันนะคะเข้ามาแล้วก็ดูดูกันไป นะคะ เป็นไปได้นะแล้วก็ดูทรงจะไม่ได้ปล่อยใครไปนะ เดี๋ยวขยี้ให้แล้วกันนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมอ่ะ งั้นถามไปตรงๆเลยแล้วกันว่าใครบ้างที่จะยังอยู่กับชาวธาตุลมนะคะ ใครที่ยังอยู่กับคุณนะสิ้นปี 2567 ใครที่ยังอยู่กับชาวธาตุลมนะคะ มีไพ่ชาวพิจิก มีไพ่ชาวเมษ ใครที่ยังอยู่กับคุณ คนคนนั้นอย่างที่บอกเนาะอาจจะเป็นชาวพิจิก เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเป็นชาวเมษได้เป็นชาวธาตุดินก็ได้นะมังกรพฤษภกันนะคะ ใครที่จะยังอยู่กับคุณ เป็นใครบางคนที่มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบร่วมกัน ออมเห็นเคสแรกก่อนนะ เป็นใครบางคนที่มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบร่วมกัน นะคะ มีการรักษา connection กันไว้ นะคะ มีความเป็นเจ้านายกับลูกน้อง มีความเป็นคนที่ร่วมงานกัน นะคะ หรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ แล้วมันตกในเหรียญ ความสัมพันธ์นี้น่าจะเป็นอะไรที่ไปกันอย่างช้าๆเนาะ ไปกันอย่างช้าๆ เพราะ มันเป็นคนในองค์กร สมมตินะ เป็นคนในองค์กรที่ก็ เขาเรียกว่าหว่านเสน่ห์กันไปกันมานะคะ หว่านเสน่ห์กันไปกันมา แต่ดูแล้วความสัมพันธ์ไม่ได้คืบหน้านะคะ ก็แค่ ผูกมิตรกันไว้นะคะ อันนี้เรากำลังมองคนที่ยังอยู่นะ นะคะ แล้วก็ คนที่ยังอยู่ ออมมีความรู้สึกว่ามันดูเหมาเข่งเหมารวมอะ มันดูเหมาเข่งเหมารวมยังไงก็ไม่รู้ ออมมองว่าเป็นไปได้เหมือนกันว่า คนที่คุณมีอยู่ในชีวิตอะชาวธาตุลม คุณจะ ยังเลือกที่จะรักษา connection นี้ไว้แบบไม่รีบ ไม่ว่าจะมีกี่คนนะ แบบดูไม่รีบอะ แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปเรื่อยๆ นะคะ เป็นไปได้เนาะ อันนี้คือคนที่ยังอยู่นะคะ สรุปก็คือเหมาเข่ง เหมาเข่งอยู่กันไปนะคะ ส่วน แล้วใครจะออกไปจากชีวิตคุณนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วใครล่ะจะไปจากชีวิตคุณสิ้นปี 2567 นะ มีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธ ชาวธนู ใครจะไปจากชีวิตคุณ ออมมองว่ามันไม่ได้มีการไปจริงๆ อย่างที่ออมพูดจริงๆนะเนี่ย ออมว่ามันดูยังป้วนเปี้ยนนะ on on off off เข้าเข้าออกออก ยักแย่ยักยัน ประคับประคองนะคะ นะ เป็นความสัมพันธ์แบบ3วันดี4วันไข้ผีเข้าผีออกอะไรอย่างเงี้ย ประคับประคองไปเพราะว่าอะไร คือตามดวงชะตาคุณอาจจะยังต้องเจอ เขาเรียกว่ายังไม่ได้หลุดออกไปจากกันก็ได้นะคะ แล้วออมไม่แน่ใจว่าสาเหตุที่มันไม่สามารถไปพ้นกันได้เพราะดัน ไปมูเตลูไว้ ไปขอไว้ ไปบนไว้หรืออะไรก็ได้ไง มันก็เลยทำให้มันมาพ่วงกันอยู่ตรงนั้นนะ ก็เลยกลายเป็นว่าดูทรงจะไม่ได้มีการไปนะ แค่ประคับประคองไป นะคะ เดี๋ยวขยี้ให้ก่อนเนาะ แล้วอย่างนี้มันมีโอกาสไหมล่ะเนี่ยว่าคุณจะไปจากใครนะ แล้วตัวชาวธาตุลมตัวคุณเองมีโอกาสไหมคะว่าคุณจะออกไปจากชีวิตใครบางคน คุณจะไปจากใครเป็นไปได้ไหม คุณจะไปจากใคร มีไพ่ชาวกุมนะคะ คุณจะไปจากใคร ออมมองว่าเป็นการห่างมากกว่านะ เป็นการห่างมากกว่า ถามว่าคุณจะไปจากใครมีโอกาสเป็นชาวกุม เป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกได้นะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมได้เช่นกันเนาะ คุณมีโอกาสที่จะไปจากใครบางคนที่ความสัมพันธ์ดูไม่ได้ผูกมัดอะไรกัน เป็น choice option ตัวเลือก หรือคบกันผ่านโซเชียลออนไลน์ นะคะ แล้วมันมีภาวะในเชิงเอาชนะ เขาเรียกว่าเอาชนะทิฐิมานะอะไรต่อกันนะคะ เอาชนะทิฐิมานะอะไรต่อกัน แล้วก็อาจจะมีการเทกันไป แต่ว่าพอเทแล้วก็ยังรอกัน เทแล้วก็ยังรอกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วดูทรงคุณจะทิ้งหรือไปจากใครไหมดูอยากตัดใจแต่มันยังคิดถึงอะนะ ดูอยากตัดแต่ก็แอบรอ เดี๋ยวดูนิดนึงนะว่าชาวธาตุลมคุณจะตัดใจจากเขาหรือ move on ได้สำเร็จไหม สิ้นปี67ชาวธาตุลมตัวคุณเองจะ move on จากคนคนนั้นได้สำเร็จไหมเนี่ย ชาวธาตุลมจะ move on ได้สำเร็จไหม มีชาววันอังคารพิจิกเมษ ในบางเคสเนี่ยเหมือนอยากตัดใจจริงๆแต่ว่ามันยังทำไม่ได้อะอาจจะยังต้องการไปต่อยังแบกหามกันไปหรือว่าพวกคุณดันมีความรับผิดชอบร่วมกันก็ได้ นะคะ มันก็เลยตกคำว่าบางทีมันก็ อยากตัด แต่ตัดแต่ไปไม่พ้น move on ไม่ขาด ปวนเปี้ยน นะคะเป็นคำนั้นจริงๆนะชาวธาตุลมนะ โอเคนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะสรุปก็คือถามว่าใครจะอยู่ใครจะไปพลังงานก็คือบอกว่าเหมาเข่งค่ะน่าจะยังอยู่นะคะน่าจะยังอยู่ในลักษณะ on on off off ผีเข้าผีออกป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนไปนะ เดี๋ยวลองดูคำแนะนำซิ ขอคำแนะนำค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมไพ่อยากให้คำแนะนำอะไรคุณบ้างช่วงสิ้นปี67จักรวาลอยากแนะนำอะไรคุณนะคะ อยากให้ตัวคุณนั้นเหมือนกับใช้จิตอธิษฐานหรือว่า เขาเรียกว่าใช้พลังงานในเชิงกฎแรงดึงดูดก็ได้นะ ใช้กฎแรงดึงดูดใช้จิตอธิษฐาน ว่าคุณต้องการอะไรปรารถนาอะไรนะคะ แล้วก็คุณอยู่ในระหว่างการเยียวยาตัวเองเพราะฉะนั้นคุณอาจจะ เขาเรียกว่าตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ฉันเนี่ย สามารถเยียวยารักษาใจของฉันได้ก็ได้ไงเนาะนะคะอาจจะเป็นในเชิงแบบขอให้ฉันแบบ healing ตัวเองสำเร็จนะคะ ขอให้ฉันได้เยียวยาได้นะคะเยียวยาตัวเองได้หรือคุณอาจจะอยากอธิษฐานว่าขอให้ฉันเนี่ยเยียวยาความสัมพันธ์ให้ได้สำเร็จอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ นะคะจักรวาลจะแนะนำอะไรอีก จักรวาลบอกว่า ตัวคุณเองนะคะ หลังจากที่ได้สมมตินะ เติมเต็มความหวัง ความปรารถนาผ่านการ manifest ผ่านการใช้กฎแรงดึงดูด หรือว่าผ่านการเขาเรียกว่า อธิษฐานแล้วเนี่ย เอามาว่าตัวคุณจะได้รับการเยียวยานะคะ แล้วเอาว่ามีโอกาสเป็นไปได้ว่าตัวคุณจะสามารถเจอความรักที่ดีๆได้ หรือว่าเมื่อคุณเยียวยาได้นะ เอามาว่าเป็นไปได้เหมือนกันว่าความรักความสัมพันธ์อาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ ใต้สำรับ listen นะคะ คือการฟังช่วงสิ้นปี 2567 คุณอาจจะต้องใช้เทคนิคการฟังอะไรบางอย่างเพื่อให้ตัวเองนั้น healing ตัวเองได้ เป็นการฟังเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูด เป็นการฟังเกี่ยวกับ การ manifest เป็นการฟังอะไรก็ตามที่มัน healing เยียวยาตัวเองนะคะ ฟังอะไรก็ตามที่ดูแล้วเป็นพลังงานบวกที่คุณสามารถเยียวยาความรู้สึกได้ เยียวยาสุขภาพจิตกายใจของคุณได้ นะคะ แล้วอะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะว่านะ แล้วความรักความสัมพันธ์จะดีขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณฟังเขาให้มากๆ ก็เป็นไปได้ค่ะว่า เมื่อฟังให้มากความสัมพันธ์จึงดีขึ้นนะ ก็เป็นไปได้นะ นี่คือคำแนะนำจากจักรวาลนะคะสำหรับชาวธาตุลมที่อาจจะอยู่ในพลังงานของการเหมาเข่งนะคะในช่วงสิ้นปีนี้นะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครสนใจจุดเทียนณเมตตานะคะ เทียนเสริมดวงความรักจะจุดวันที่ 7 ธันวาคม 2024 นะคะ สามารถที่จะติดต่อหลังไมค์ได้เลยนะคะ ก็ต้องจองล่วงหน้าเพราะว่าเป็นเทียน handmade นะ ติดต่อมาได้นะคะ แล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์ คอมเมนต์ หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อช่อง ฝากกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณให้กันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย